เอาแล้วนะ
ตกปลาตามพัน
เอาแล้วนะ
เออโอเค ไปแล้วนะ
จุ๊บ
เขาบอกว่าให้ลากช้าๆผู้เชี่ยวชาญบอกว่าลากช้าๆนะครับท่าน
ดูท่าเหวี่ยงนะคะดูท่าเหวี่ยง
ไอ้เหี้ยติ
ดูท่า
เขากัดเหยื่อ
ดูท่านะครับท่านดูท่า
จะได้ไหมจะได้ไหม
ตัวเล็กๆ
เนื้อหนูอ่ะ
ปลามันไม่กินหนู
กิน
ไม่ได้นะครับไม่ได้
ถ้าพี่ซอไม่ได้ปลาแล้ววันนี้ห้ามกลับบ้าน
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวผัวไล่ออกจากบ้าน
<laughs> เออโอ้ย
สามีสั่งไก่อยู่นะ ให้ซื้อไก่กลับบ้านอยู่
เพราะถ้าได้ไก่นี่ไม่เป็นไรใช่ไหม
ต้องได้ซื้อไก่กลับบ้าน
วาง
พากไปด้วยสิ พากไปด้วยสิ
ฮะ อะไร
ถ่ายวิดีโอแล้วเล่น
ถ่ายวิดีโอแล้ว
โอ้เกาะตากันแล้ว
จัดงานปาร์ตี้กันแล้วครับท่าน
พี่หลอดบน
เบี้ ยว
ช้าๆค่อยๆเคาะเคาะเคาะมา แล้วก็บับ
นี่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 ทางนี้ ดีกว่า
ได้ อาวุธคู่ใจ
เออ เกาะก้นข้างหลัง <laughs> อันตรายตัวนี่แม่ เฮ้ย
อันตราย
อยู่ทางนี้ดีกว่า
ดูสิปลามันจะกินหนูไหม
ชอบเดียว
ถ้าปลาไม่กินหนูเดี๋ยวหนูจะกินปลา
เด็กมันก็ไม่น่ากลัว ไอเด็กเป็นเงี้ยงๆกลัวมันมาเกี่ยวตัวเอง
ไปหาซื้อแบบนี้มันไม่มีอ่ะ
นั่นปลามกินเหยื่อแล้ว นั่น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 ปลากินแล้วปลากินแล้ว ตัวเล็กนั่น
โอ้มันป่าบ่อนคืออย่างบ่อนนี่บ่อนหลายแต่
ตรงนั้นมันปลาตายนั่นนะตรงที่เหยื่อมันที่ไหน แต่มันเน่าแล้ว เมื่อวานมันดีอยู่ เมื่อวานเหมือนเพิ่งตายใหม่ๆ อ้าวหนูลอยน้ำ
ลุ้นนะคะลุ้นลุ้นลุ้น
ลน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 
ใครจะถือหวยวันนี้ โอ้ตอดกินปุ๊บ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 
มันกัดอยู่ใส่ครับ มันบอลอยู่บ่
นั่นแหละ
โอ้มีแต่เสียงปลา
ตรงที่เมื่อวานของ
เนี่ยโยนไปนี่มันงับเลยอ่ะ
ท็อปเอ้ยท็อปตีแล้วมันหลุดอ่ะ
อาหารเขาเยอะนะเขา อาหารเขาเยอะมาก
อืม โอ้
กระโดดหนีไปแล้ว
ตัวอะไรนะทิม
หนู
แล้ว
ดูเหยื่อดูเหยื่อ
ดูเหยื่อทิม
ดูเหยื่อ Jasmine <laughs> ปลาจะกินหนูไหม
อ๋อ แย่แล้ว โอ้ย
อันนี้มันตัวอะไรอ่ะของพี่อ่ะ
ปลาไม่ใช่เหรอ
ปลา
กบใช่ไหม กบ
อืม ตัวอะไรไหมตัวแรด
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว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 เอารีบรีบดึงมาของเธอ <laughs> มันไปพันของพี่แล้วอ่ะ
ไม่ทันหรอกมั้งทันปะ
พันแล้วอ่ะ
ไม่ทัน อืม
โอ้ย ตกใจ เขายิงประทัดหรือเปล่าอ่ะ
เขาไล่นกเหรอ
อ๋อเหรอ
อืมเขาไล่นก เสียวจังเลยเสียวจังเลย <laughs> เสียว
ตากล้องบอกเสียวจังเลย
มีใครได้ยัง
ตอนนี้เบี่ยงเอาท่าก่อน
จานเหี่ยวค่ะ
เบี่ยงเอาท่าก่อน ก่อนที่จะเอาของจริง เหมือนฝนตกหรือเปล่าเนี่ย
ปลา
หืม เดี๋ยวดิ เอาตกไปเลยครับ ดีไปเลย
เอ๊ะอือหือ ทำอย่างนี้ได้เหรอ
น่ารักจังเลยเหยื่อตัวนี้ ปลาไม่กินหรือก็ไปกินเอง
อาหารมันเยอะ
อืม
เอ้ย อืม
อุ้ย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 เมื่อกี้ อืม มันทำทีเป็นตอดของเขา นะตู้สีมีเฮแน่
ปลาจ๋าตอดหนูหน่อย
กินหนูหน่อย กินหนูหน่อย
ปลาจ๋าตอดหนูหน่อย ปลาอย่างวะไม่ตอดหนูเลย อุ้ย
เอ๊ะ
หน้ากล้องมันติดเองโดยอัตโนมัติ
อุ้ยยุง ระวังนั่งไม่กระดุกกระดิกระวังยุงกัดนะ
ก่อนนี้ยังไม่ได้เลยนะคะ วุช
ดีๆนะ
มีเฮ
หัด
ตาก็มีลุ้นครับท่าน
ซิดเบ็ด โอ้ท่า
อะไรเนี่ย มันเกิด
ทำไมไม่ไปอ่ะ
ไม่รู้ มันเกิดอะไรขึ้น
เอาจ่อๆเลยตัวนี้ เย้ปลาตั้งเยอะตั้งแยะ
ใช่มีปัญญาเอา
อืม
สงสัยค่ะมัน
อ่ะอ่ะอ่ะ มันซ้ำอ่า
ปลาจ๋าตามหนูมา
ไส้เดือนก็ยังไม่นี่ชิโรเง ชิโรเง ชิโรเง ชิโรเงก็ไม่กิน
เหยื่อปลอมก็ไม่กินมันฉลาด ปลามันฉลาดมันรู้
อาหารมันเยอะไง
ว่าเอาของปลอมมาบอกเฮ้ยรู้ของปลอม รู้แล้วว่าของปลอม
ปกติเกาหลีจะมาซีเต้น
เงิน มันเผา เงินเนี่ย
ตากล้องก็มีแต่กินนี่แล้วเนาะ
เดินไปถึงกลางสระเลย
มันตอดอยู่กี่เดือนนี่ มันตัวหน่อย
อืม
ถ้าเป็นแบบนี้นะตรงนู้นทางวาเอ้ยตรง ทางวานอ่ะ ทีนี้มีตะกร้าเยอะ เป็นแบบของตรงนั้น
จึ๊บ <laughs> กล้องมันเป็นมืดๆเนาะ
ห้องนั้นไม่ได้
ยังไม่มืดเลยกล้องมืดละ
หนูว่าหนูโทรศัพท์
เอานะคะ จึ๊บ ระวังเบี่ยงคนจะไปด้วยเนอะ
ตกจมลงไปนี่
<laughs> ดูท่าเบี่ยงมันจะโดดลงน้ำ <laughs> กินแล้วกินแล้วกินแล้ว เมื่อยเขียนบ่ดีแล้ว <laughs> โอ้
อุ้ย หรือว่าเราเสียงดังมันเลยไม่มา ก็เป็นสาเหตุนะจะบอกให้ ถ้าอยู่เงียบๆมันอาจจะนั่นก็ได้ อาจจะมาก็ได้
อืมตื่น <laughs> ปลาตื่นยุบ
ก็นั่นน่ะดิ ดูดิเนี่ย
ปลาเยอะมากเลย
มันกระโดดไปแล้วอ่ะ เออสนุกดีว่ะ
หนูจ้าหนู
หนูก็ออกจะวิ่งน่ารักนะ
อันนี้ไปตกทะเลได้ไหมเนี่ย
ไปตามหนูจังเลย
ได้ครับ
เหยื่อปลอมเนี่ย
ฮะ
มันตกใจ เหยื่อคนละอย่าง
แบบ
นั่นครับ
ใส่เหยื่อได้เหรอ
ได้ที่เหยื่อปลอมได้น้ำทะเล
ไม่ที่ว่าเอาไปตกทะเลไง ปลาเยอะเนาะ
คำลงคำลงเอิงเอ้ย
อยากโชว์ความน่ารักของหนู
เก็บแล้วนะ เก็บแล้วกลับแล้ว
ฮะ
กลับแล้ว
กลับแล้ว
อืม
เราเดินกลับกันไหม
ให้ไอ้ท็อปอยู่คนเดียว
ฮะ เราเดินกลับได้ พี่พอกลับก่อนก็ได้เนาะ พี่ฝนกลับป่ะ
หืม
กลับกับพี่แม่ฝน เหนื่อยไปอาบน้ำนอน
จะอยู่จนมืดเลยเหรอมันพอกลับแล้ว
ฮะ
ยังกลับบ่ฮะ
ไม่ไอ้ท็อปเนี่ยมันอยากอยู่ตกปลาไง พี่เดี๋ยว แทนที่ชวนเทนอาหารใส่
ทำหาไก่ใช่ไหม เป็นห่วงไก่ใช่ไหม
ใส่ก็ ไม่ดีเดียว ไม่ต้องไปตกที่มุม
พูด
อยากได้บ่
ตับปลาหลาย
เอาด่างมา เอาด่างมา
ตับปลาหลายมอนล่ะ
อืม
นะ
ไม่อันนี้ก็ม่วน
เอายังไงเอายังไงเอายังไง
เอาด่างมากลาง
ไม่ได้ไม่ได้
เอาไงเอาไง
<laughs> ลอยนะ
ครับพี่กลับก่อนได้ปะ
หืม
พี่กลับก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่พรุ่งนี้มาพรุ่งนี้มาไหม
เออเงินจังมากันกันละ
ครับ
ทำกันละมือจังมา เบิดมือเลย
ม่วนอยู่
เออพรุ่งนี้มาใหม่
ก็ยังม่วน
บ่ได้ซ้ำ
ไม่เป็นไรอันนี้เขาเอาเขี่ยมานี่เฉยๆมาหัดเหวี่ยงเฉยๆพี่
ทดสอบ
อย่างน้อยๆหนูก็ได้หนูกลับไปแล้วตัวนึง
อืม คุณน่ะ
แต่ปลายังตกใจ
จุดบังกับพวกบ่ได้กับปากกับสะดุ้ง
เดี๋ยวจะไปสั่งนั่นเป็นชุดมา ตัวเมื่อกี้ที่พี่ดูนะ ไอ้เนี่ยยางเนี่ยไอ้เนี่ย เหยื่อยางเนี่ยฮะ
อืม ครบตัวน่ะ
อืม เดี๋ยวจะไปซื้อแบบนี้มาเซตหนึ่ง อันนี้ตีง่ายกว่าเบ็ดมันไม่น่ากลัว
ครับ
อย่างตัวโน้นมันน่ากลัวไอ้ที่เราซื้อมามันเป็นซี่ออกซ้ายออกขวา
อืม
นั่นมันเป็นสำหรับใส่เหยื่อโดยตรงเลย
จบทริปตี
ที่เหยื่อปลอม
ตีเบ็ดเหยื่อปลอมแล้วนะครับท่านจบทริปแล้ววันนี้
ไป
หัดมาหัดวันนี้มาหัดตีเป็นแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาดื้อ
เดี๋ยว ไปเอาของจริง เดี๋ยวไปเอาของจริง
<laughs> อยู่ร้านใช่ไหม ของจริงอยู่ร้าน
ของจริงอยู่ร้าน เพราะว่าที่บ้านพี่
มือไปใส่ห้องมือ
ฮะ
เนี่ยไปไม่มีที่เหวี่ยงไง
พรุ่งนี้ไปไหน
ตรงนู้นมันไม่มีป่านะ
อ่า
มันไม่มีมุบปุ๊บปั๊บแบบนี้นะ
อ่า
ไม่ก็เผื่อ
อืม
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้พาแกไปก็คือเผื่อ
อืม
ได้จับจองที่ตรงอาเจชีนั่งนะ
มันเป็นแบบตกนิ่งอ่ะ
เพราะว่าน้ำมันก็นิ่งแบบนี้แต่มันไม่มีหญ้าสักนิดเดียวนู่น
ตรงไหน
เลยโบสถ์ไปอีกไปทาง
ที่เราไปหาไอ้นั่นแหละที่เราไปหา
หาเห็ดเหรอ
เห็ดอ่ะ
อ๋อ
บ่มีหยาเลย
บ่มีหญ้าเลย
บ่มีหยาแล้วว่างั้น
หญ้าบ่มี แต่เห็นเขาเอาไว้
<coughs> จบแล้วนะคะ
จบทริปแล้ว
เราไม่ได้ปลาแต่เราได้หนูกลับบ้านตัวหนึ่ง น่ารักด้วย
<laughs> ดูหนูดู
ดูหนูดูหนู น่ารักจะตาย
ปลามันกินหนูเหรอ
ไม่รู้
บาย